เพราะผมก็คิดอย่างนี้ว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่มีเงินลงทุนอย่างอื่นเนี่ย ก็คงเคาะกระจกตามรถขอทาน ก็ทำอาบนวดอยู่ครับ แต่ก็เช่าสถานที่เขาอยู่ แล้วก็ถ้าจะเอาเรื่องผลกระทบโดยตรงเนี่ย มันมีตั้งแต่ชุดแรกแล้ว ตั้งแต่ล็อตแรก ตั้งแต่ปิดมีนา ตั้งแต่ปิดกุมภามีนาครั้งที่แล้วละ มันก่อนหน้าโควิดเนี่ย มันเริ่มมีโควิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาใช่ไหมที่ประเทศจีน พอเริ่มรู้ข่าวเนี่ย คือคนก็เริ่มเที่ยวน้อยลงแล้ว มันก็ขาดทุนอยู่แล้ว พอมาปิดโควิดเนี่ย มันก็ทำให้ ถึงจะเป็นคนทำอาบนวดก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำให้น็อกได้ นะเพราะว่าด้วยระบบค่าใช้จ่ายพนักงานระบบ facility ทุกอย่าง supply ที่เราจะต้องจ่ายเขาเนี่ย มันต่อเดือนต่อเดือนมันก็เป็นหลักล้าน นะก็พูดตรงๆ แล้ว วันนี้มาปิดรอบสองอีกเนี่ย มันก็เท่ากับคูณสอง เอาแค่เดือนเดียว คุณจะมายื้อทำไม เที่ยวแล้วอาบนวดก็ปิดเจ็ดวัน ขยายไปอีกสองอาทิตย์ ตอนนี้ไปสิ้นเดือนละ สิ้นเดือนเนี่ยตำรวจเนี่ยแจ้งมาบอกว่าอย่างเร็วนะครับ สิ้นเดือนอย่างเร็ว ผมถึงบอกว่าอย่างนี้แค่อย่างเร็วนะ โอ้โห แล้วอย่างช้านี่กี่เดือน เที่ยวแล้วปาเข้าไป สามสี่ เดือน รู้ไหมขนาดนักธุรกิจแบบนี้ เราขาดทุนไปไปร่วมสิบกว่าล้าน แล้วถามว่าคนที่ระดับกลางลงมาถึงระดับล่างเนี่ยเขาแทบจะไม่มีเงินหมุนอยู่แล้วเขาจะอยู่กันยังไง ส่วนเฟสแรกของอาบนวดเนี่ย ทุกครั้งที่มีการปิดเฟสแรกตลอด ซึ่งอาบนวดไม่เคยมีข่าว อาบนวดไม่เคยมีข่าวการติดโควิดในอาบนวด ผมถามว่ารัฐบาลเนี่ย ปิดร้านอาหารปิดทุกที่หลายๆที่เนี่ย ปิดสามทุ่ม แต่นอกนั้นขายได้ทุกเวลา ก็เหมือนที่ผมดูคลิปนะฮะ พวกตาม ติ๊กต็อก ตามอะไร โควิดมันทำงานเป็นเวลาเหรอครับ ใช่ไหมฮะ มันตรงนี้คุณต้องคิด ผมไม่ได้มาต่อต้านใคร นะ สงสัยหลังสามทุ่มปุ๊บโควิดตื่นออกระบาด ใช่ไหมฮะ คุณต้องคิดก่อน คุณจะเปิดก็เปิด คุณจะปิดก็ปิดไปเลย เดือนสองเดือนแรกเนี่ยเราจ่ายนะครับเพื่อ ประกันสังคมมันมาช้าแต่พนักงานเนี่ยมีการทำประกันสังคมทุกคนนะครับบางคนที่กลัวเสียมากก็ไปทำประกันสังคมบุคคลนะฮะอันนี้เขาก็พนักงานต้องไปยื่นเองแต่ส่วนใหญ่ก็ได้ประกันสังคมหมด นะครับก็ตรงนี้ก็ เป็นภาครัฐที่ออกประกันสังคมให้เนี่ยเขาสามารถ เลี้ยงพวกพนักงานอยู่ได้นะครับแต่ช้าไปหน่อยนะครับกว่าจะได้ก็ สามสี่ เดือนหลังหลังจากที่ประกาศปิดนะครับจนพอทุกอย่างเปิดหมดเนี่ย ประกันสังคมเขายังได้อยู่เพราะว่าที่เราปล่อยยังไม่เอาพนักงานเข้าบริษัทเนี่ยเพราะว่า เรากลัวจะมีโควิดรอบสองเพราะประเทศเกาหลีประเทศจีนญี่ปุ่นมันมารอบสองกันหลายประเทศเราก็คิดว่าประเทศเราก็น่าจะ มีจุดบอดมีจุดรั่วไหลนะครับมันก็อาจจะเป็นโควิดรอบสองได้นะครับส่วนพนักงานเนี่ย เราดูแลไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าการทำการปิดร้านเนี่ย ช่วงก่อนเรามีเงินนะครับส่วนใหญ่แล้วแต่เจ้าของอาบนวดนะว่าเจ้าของอาบนวดที่ไหนจะทำอะไรบ้างตอนมีเงินเนี่ยส่วนใหญ่ ผมก็จะนำทีมเพราะผมทำ อาสาอปพลอยู่นะครับเมื่อก่อนผมเคยเป็นประธานเขต เสร็จผมก็จะเอาทีมงานเนี่ยไปบริจาคของเงินมันก็ ลดลงไปจากการที่เราไปบริจาคทานผมไม่ค่อยเข้าวัดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ไปตามโรงเรียนไปทำคอมพิวเตอร์สี่สิบเครื่องไปวัดพระบาทน้ำพุไปอะไรเงี้ยเราก็จะไปเรื่อยปีหนึ่งเราไปหลายเที่ยว นะครับเรามีโครงการพลังไบค์ใจศรัทธาปั่นจักรยานทางไกลรับบริจาคไปเรื่อยผมจะทำอย่างนี้ พอมาวันนี้เราหมดไปเป็นสิบล้านเนี่ยเราก็ดูแลพนักงานได้แค่เดือนสองเดือนที่เหลือก็เป็นหน้าที่รัฐบาลก็ช่วยกันดูแลหน่อยนะครับก็พนักงานจะได้ประกันสังคมจะปิดรอบสองมาเนี่ยบางคนไม่มีที่อยู่โดนยึดห้อง นะครับบางคนมาขออาศัยพัก นะครับไม่ต้องให้เงินผมก็ได้หรือมันหลายสถานการณ์นะครับก็พูดง่าย สถานการณ์คนจนความลำบากคือทุกอย่างไม่มีกินไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีกำลังใจคำว่าไม่มีอยู่ในเขาหมด วันนี้ ลูกน้องพนักงาน ยังไม่ได้มีการร้องเรียนเขายังอยู่แบบประหยัดประหยัด นะครับ
เหมือนเอาเงินมาใช้ก่อนที่เขามี
ก็ต้องเอาเงินหลังๆมาเก็บใช้
แต่ถ้ามันหมด
มัน
ก็คงจะ
ไม่รู้อะลองถาม พี่สื่อ
<chuckles>
ถ้าพี่ไม่มีเงินใช้พี่จะรู้สึกยังไงถูกไหม
ถ้ามันหมดจริง
เอาแค่พี่มีใช้น้อยกว่าเก่าเนี่ยพี่ก็อึดอัดแล้ว นะแล้วคนที่มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วแต่พอเขาไม่มีใช้เลยนี่สิเขาอยู่กันยังไงอ่ะมัน
คือพนักงานมาอยู่เราก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าเขา
โอ้โหไปเก็บเขาเอาที่ไหนจ่ายเขาก็โดนปิดห้องอยู่แล้ว ก็บอกว่าอย่าไปเปิดแอร์อย่าไปสิ้นเปลืองมีพัดลมก็เปิดพัดลม
ก็ช่วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยช่วยกัน นะเราบางคนก็มาขอ
แล้วก็
ขอส่วนตัวไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกบางคนเราก็ให้ไปห้าพันให้ไปหกพันบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง เราก็ต้องมีเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้ว่ามันเราไม่รู้ว่ามันจะปิดอีกกี่เดือนไงใช่ไหมเพราะจำนวนโควิด สิบเก้า มันไม่ได้ลดลงอ่ะ เราไม่รู้จะปิดอีกกี่เดือนเราก็ต้องเก็บไว้ประคองไว้ เป็นค่าเช่าตึกเป็นค่าหลายๆอย่าง
รายรับเราไม่มี แต่รายจ่ายเราต่อเดือนนี้หลัก
รายจ่ายเป็นล้านครับ
หลักล้าน
รายจ่ายเป็นล้าน เอาพูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนเก็บอยู่สักยี่สิบสามสิบล้านหมดครับ ก็ นี่มาขายหมูสะเต๊ะแล้วครับเพราะว่า มันต้องหากินจากการขายของกินต้องฝึกไปก่อน
อืม
นะครับเราก็ที่มาขายเนี่ยเราก็มาทดสอบดู ว่าการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขามีความลำบากแค่ไหนคนเดินมากแค่ไหนการซื้อการขายเป็นยังไง นะผมก็ถามแม่ค้า ทั้งตลาดห้วยขวางทั้งทุกอย่าง ผมถามทุกคนมีผลกระทบหมดแล้วก็แต่ละคนรอยยิ้มกับน้ำตาซึมๆ
อืม
เหมือนยิ้มสู้แต่รู้สึกมันท้อรู้สึกมันกำลังใจมันไม่มีสูตรสะเต๊ะนี่จริงๆ สมัยเด็กๆก็เคยเป็นพ่อครัวมาก่อนสมัยที่เรายัง ไม่ได้ทำธุรกิจ สร้างธุรกิจอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เป็นพ่อครัวเป็นเชฟเป็นอะไรสูตรหมูสะเต๊ะเราก็ ไปชิมร้านพักพวกร้านหนึ่งอร่อยเราก็ไปขอเขามาเขาก็ให้เพราะว่า เราเขาบอกว่าเราเคยมีบุญคุณกับเขา
อืม
เราเคยดีกับเขาเราเคยช่วยเขาเขาก็ให้สูตรมาซึ่งเขาก็ไม่เคยให้สูตรใครเลย ผมก็เลยคิดว่า เออขอสูตรได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะ ผมมีหัวทางการค้าผมก็เลยว่าจะขยายเป็นแฟรนไชส์ให้เขา เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ร้านเขาเขาไม่เคยตั้งชื่อร้านก็เลยไปให้เขาตั้งชื่อร้านมานะครับแล้วเราก็ ทำตรงนี้ค่อยๆขยายสาขาก็เดี๋ยวจะไปติดต่อปั๊มปตทเพื่อขยายเป็นแฟรนไชส์ให้เขาอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อขอบคุณในในน้ำใจที่เขาให้สูตรเรามา
โควิดรอบแรกกับรอบเนี้ย พี่มองว่าอันไหนมันหนักกว่ากัน
รอบนี้หนักกว่าสิครับเพราะว่า คนเขาช้ำมาตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้ว
เหมือนเงินเขาใช้ไปหมดแล้วเนาะเงินเงินอะไร
รอบแรกเนี่ย คนไม่ระวังตัว คนทุกคนใช้จ่ายกันอย่างฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว เพราะของบ้านเรามันมีสีสันที่เตะเตะตาต่างชาติ เตะตาคนไทยที่ให้ไปช้อปปิ้ง ไปเดินซื้อของไปเที่ยวไปอะไรมีความสนุกสนานพอรอบแรกตึ้งมึงคนเดือดร้อนกันเยอะ คนก็พยายามรู้จักใช้ประคองโชคดีที่รอบแรกเนี่ยมันเป็นการสอนชีวิตคน นะครับ แต่เขาก็สอนแบบ มันเป็นการสอนชีวิตประชาชนแบบให้ระวังใช้จ่ายสูงไม่ได้ แต่เขาก็พยายามเอาเงินเก่ามาทยอยทยอยใช้ แต่วันนี้อ่ะ วันนี้พอมันเกิดรอบสองขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มีเงินเข้าเลยเหมือนรอบแรกที่พยายามจะทำเข้ามา มันกลายเป็นทุกอย่างมันแทบจะหยุดนิ่งหมด
ตั้งแต่มีผลกระทบโควิดชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนมากเลย เพราะว่าเราก็แบบ ตอนแรกก็ทำงานอยู่ดี ๆ เนาะ รายได้มันก็โอเคตามปกติ แล้วก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ เราก็ต้องไปกู้เขา ใช่ไหม อืม พอมันมาตกช่วงอย่างงี้ เราก็ลำบากต้องหาส่งเขา
แล้วเราทำยังไงคะหลังจากโควิดเราแน่นอนล่ะเจ้านายไม่ได้ให้เงินเดือนเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เราแต่พอไม่ได้ให้เงินเดือน เราพักอยู่ที่นี่
ค่ะ
ปกติเราพักเราจ่ายเงินเขาไหม
ไม่ นายเขาไม่นี่ เพราะอยู่กับเขา
แต่เราช่วยช่วยค่าน้ำค่าไฟเขา
ค่ะ
แล้วพอมีโควิดเนี่ยตั้งแต่รอบแล้วรอบรอบแรกอะ
รอบแรกไม่ดีมาตั้งแต่รอบแรกเลย
มันเป็นยังไงบ้างคะชีวิตช่วงนั้น
อือฮึ ชีวิตตอนนี้ก็เปลี่ยนไปคนละแบบเลย เพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้า เราก็เหมือน ลอยตัวไปเลย
อืม
<laughs>
เพราะเราต้องมีภาระมีคุณพี่มีภาระ
ใช่มีภาระ มีค่ะ มีหนี้สินเยอะแยะเลย
ส่งลูก
ช่วงนี้ เออ เพราะงวดรถก็ค้างเขา สอง งวดแล้ว ตั้งแต่งวดแรกเลยเราก็หามาพอประทังให้เขาแต่ละเดือน ใช่ไหม พอมาซับซ้อนกันอย่างงี้ มันก็เลยเทิร์นไว้เป็น สอง เดือน ยังไม่ได้จ่ายเขา ตอนช่วงเช้า พี่ก็ไปหาหมูปิ้ง ไปปิ้งหมูขาย
อันนี้เราคิดเองหรือว่ามีใครบอก
คิดเองค่ะ เพราะว่ามันต้องเสริมเราแล้ว
แล้วแล้วลง แล้วลงทุนยังไงบ้าง
ลงทุนก็ไปรับเข้ามากล่องละ หกร้อยยี่สิบ อืมเพราะว่ากล่องหนึ่งมันมี
ไปปิ้ง
ร้อย ไม้
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็พอประทังเราไป
ได้กำไรวันละสองสามร้อยก็ยังดี
อืมใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่าค่าอะไร
ใช่ มันมา มันมาดีอยู่จุดนี้ที่นายเขาให้เราอยู่ด้วย อืม
แล้วเรามองอนาคตยังไงคุณพี่ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้อีกเราเราจะต้อง
เป็นอย่างงี้ก็คงจะกลับต่างจังหวัดแล้วแหละ <chuckles> เพราะว่ามันอยู่ต่อก็ไม่ได้แล้ว เพราะเราก็ไม่มีรายได้
วิกฤตครั้งเนี้ยพี่ว่ามันหนักสุดแล้วไหมไอ้โควิดเนี่ย
สุดแล้วค่ะ <chuckles> สุดแล้ว สุดจนหาอะไรทำไม่ได้เลยอะ ผู้คนก็จะเดินซื้อคงซื้อของเขาก็ไม่อยากจะเดินแล้ว
เราเครียดไหม
อืม
เราเครียดไหม
เครียดค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเราก็ออกไปขายอย่างงี้นะ เราก็รอนานถึงจะมีคนเดินมา เพราะว่าต่างคนต่างก็ประหยัดเนาะ เข้าใจเขาอยู่อันนี้ เขาก็ต้องไปซื้อของมาทำกินเองมั่ง เขาประหยัดในครอบครัวของเขา
ฝากให้กำลังใจคนที่รับชะตากรรมเดียวกับเราทุกตอนนี้ทุกคนแหละลำบากเราอยากให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้สู้ ๆ เพราะว่ายังไงเราก็เหมือนกันทุกคน อืม
ถ้าอดทนไม่ได้พูดตรงๆนะครับ เอาง่ายๆเลยเหมือนผมคิด ถ้าไม่มีกินจริงๆเนี่ย ผมคงไม่แบกหน้าแบมือขอใครกิน นะครับ จะออกไปทางสื่อก็น่าเกลียด นะครับผมคงอยู่ปล่อยให้มันชะลอความตัวเองตายไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ายังเป็นชีวิตสู้ปากกัดตีนถีบนะครับไปแบมือขอเงินทางข้างถนนก็ได้ใครจะจับก็จับขอให้เรามีแค่เงินกินข้าวกินมันก็อยู่ได้แล้วครับไม่ต้องไปท้อนะครับผมว่าคนไทยอ่ะที่ยังพอมีเงินบ้างเนี่ย คนไทยมีน้ำใจเพราะเราทำงานรับบริจาคมาเยอะส่วนใหญ่ไปที่ไหนบาทหนึ่งสองบาทห้าบาท นะครับประชาชนคนที่ลำบากจริงเนี่ย ยี่สิบบาทคุณก็ซื้อข้าวกล่องกินได้แล้ว สิบบาทเดี๋ยวนี้คุณก็ซื้อน้ำเก๊กฮวยได้ถ้วยหนึ่งแล้วอย่างน้อยมันก็ประทังได้แต่ละมื้อ